ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ข่าวสารเล็กคนนี้ครับกับประจำวันที่เก้าเดือนพฤศจิกายนของช่วงบ่ายวันนี้ครับถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนบอลชาวไทยเลยก็ว่าได้ครับแต่ต้องกรองกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดครับมีวงในในเจลีกเผยออกมานะครับว่าสโมสรอุระวะ เรด ไดมอนส์เตรียมที่จะเซ็นสัญญากับทางด้านเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ ปัญญาแบบสัญญาถาวรด้วยกันแหละครับโดยในขณะเดียวกันเลยครับ account ทวิตเตอร์อย่างทางด้านฟุตบอลอีเซกิครับก็ได้ออกมาโพสต์รายงานความเคลื่อนไหวครับของตลาดนักเตะเจลีกอยู่แล้วแหละครับโดยล่าสุดเลยครับก็ได้ออกมาทวิตล่าสุดเลยครับต้องตอบรับการได้ลงตัวจริงครั้งแรกในสีเสื้อของอุระวะ เรด ไดมอนส์ของทางด้านเอกนิษฐ์ ปัญญาครับโดยเนื้อหาเลยครับว่าทีมบริหารของทัพตราเพชรหรือทางด้านอุระวะ เรด ไดมอนส์ประทับใจครับฟอร์มการเล่นของทางด้านปายาสั่งหรือทางด้านเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ ปัญญาเป็นอย่างมากและก็อยู่ในขั้นตอนครับการพิจารณาเตรียมที่จะมอบสัญญาถาวรสองปีให้กับกองกลางเลือดไทยคนนี้หรือทางด้านเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ ปัญญาเลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับก็ถ้าไม่เป็นข่าวปลอมหรือข่าวเต้าครับก็ต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับทางด้านเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ ปัญญาไว้ด้วยนะครับ ในส่วนที่ข่าวสารที่สองครับหลังจากที่ได้ปลดโค้ชอ้น รังสรรค์เวชโชคครับล่าสุดทางฝั่งของทางด้านโปลิศ เทโร เอฟซีก็ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการเลยครับได้แต่งตั้งทางด้านโค้ชตีครับหรือพี่ตีครับหรือทางด้านสินทวีชัย หทัยรัตนกุลครับรับหน้าที่เป็นเอ็ดโค้ชชั่วคราวพร้อมกับแต่งตั้งทางด้านโค้ชโย่ง วรวุธศรีมาคาครับเป็นประธานเทคนิคของสโมสรเลยครับโดยทั้งนี้ครับผู้อำนวยการของสโมสรครับหรือทางด้านคุณรุ่งโรจน์ครับของทางด้านโปลิศ เทโร เอฟซีครับได้ลงนามแต่งตั้งทางด้านสินทวีชัย หทัยรัตนกุลทำหน้าที่รักษาการครับเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนและก็เป็นผู้แทนของสโมสรชั่วคราวระหว่างรอการคัดเลือกหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่และก็ได้ทำการแต่งตั้งทางด้านโค้ชโย่งครับเป็นประธานเทคนิคของสโมสรโดยมีหน้าที่ครับวางโครงสร้างและพัฒนาเยาวชนระยะยาวครับให้สอดคล้องกับการรับงานของทีมชุดใหญ่ของสโมสรโดยให้มีผลตั้งแต่วันที่สิบพฤศจิกายนเป็นต้นไปเลยครับซึ่งโดยทั้งนี้ครับทางฝั่งของทางด้านเจ้าตีนั้นครับหรือปัจจุบันครับอายุ สี่สิบเอ็ด ปีครับเป็นอดีตผู้เล่นของทางด้านทีมชาติไทยครับและปัจจุบันครับทำหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูของสโมสรโปลิศ เทโร เอฟซีขณะที่ทางด้านโค้ชโย่งนั้นครับปัจจุบันอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีครับเป็นอดีตนักฟุตบอลของสโมสรระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จนถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และก็เคยพาทีมครับคว้าแชมป์ไทยลีกสองสมัยครับในฤดูกาล สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และก็เคยพาทีมครับคว้ารองแชมป์ทางด้าน เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกหนึ่งสมัยเมื่อปี สองพ ห้าร้อยสี่สิบห้า และก็มีประสบการณ์ครับคุมทีมมากมายรวมถึงเคยเป็นหัวหน้าผู้สอนของทีมชาติไทยครับอยู่ ยี่สิบสาม ปีมาแล้วอีกด้วยเลยครับและโดยตรงนี้ครับสำหรับทางด้านโค้ชตีและทางด้านโค้ชโย่งนั้นครับก็จะเริ่มงานคุมทีมในวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้เป็นวันแรกครับหรือวันพรุ่งนี้เลยครับที่สนามซ้อมของทางด้านสุคนสวัสดิ์เพื่อเตรียมความพร้อมในการช่วงพักเบรกทีมชาติก่อนที่จะกลับมาสู้ศึกไทยลีกครั้งในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนในเกมที่จะบุกไปเยือนทางด้านหวยป่าคาแข้งครับอูดหรือทางด้านอุทัยธานี เอฟซี นั่นเองนะครับ ในส่วนที่ข่าวสารที่สามครับทุกคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาครับของเมื่อวานครับเมื่อล่าสุดทางฝั่งของทางด้านการท่าเรือ เอฟซีก็ได้ประกาศแต่งตั้งทางด้านโค้ชอ้นทำหน้าที่เป็นกุนซือใหม่อย่างเป็นทางการครับโดยมีทางด้านโค้ชโชคทวีพรหมรัตน์ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยของกุนซือในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้เลยครับและโดยนอกจากนี้ครับทางฝั่งของโค้ชอ้นเลยครับทัพการท่าเรือ เอฟซีครับยังแต่งตั้งเสี่ยแมนครับหรือทางด้านคุณธัญญะ วงศ์นาคครับเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่อีกหนึ่งคนแทนที่ของทางด้านดรองอาจครับที่จะขึ้นไปเป็นที่ปรึกษาของสโมสรนั่นเองเลยครับและสำหรับทางด้านโค้ชอ้นรังสรรค์นั้นครับกุนซือดีกรีโปรไลเซนรุ่นที่สองครับโดยเคยคุมโปลิศ เทโร เอฟซีมาตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบแปด ส่วนผลงานชิ้นสำคัญครับก็คือการพาทีมคว้ารองแชมป์ไทยลีกสองเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้า แล้วก็พาทีมครับกลับมาเล่นบุนลีกสูงสุดอีกครั้งรวมถึงครับยังพามังกรรุ่งเงินครับผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศของฟุตบอลถ้วยช้างเอฟเอครับในช่วงสองปีหลังสุดอีกด้วยเลยครับและส่วนที่ข่าวสารต่อไปครับเราไปเปลี่ยนบรรยากาศกันที่ทีมชาติไทยกันหน่อยครับอย่างทางด้านเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติครับแนวรุกจากสโมสรฮอกไกโดคอนซาโดเลซัปโปโรครับทีมในศึกเจลีกญี่ปุ่นออกมาเปิดใจเลยครับหลังเตรียมกลับมารับใช้ทีมชาติบูสู้ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกสองเกมแรกเลยครับโดยหลังจากที่ทางฝั่งของทางด้านทีมชาติไทยนั้นครับชุดลุยสู้ศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกรอบที่สองได้ประกาศรายชื่อด้วยการเรียกนักเตะที่ไปค้าแข้งในต่างแดนกลับมารับใช้ทีมชาติอีกครั้งซึ่งหนึ่งในนั้นครับมีชื่อของทางด้านสุภโชคสารชาติต่อลูกจากสโมสรฮอกไกโดคอนซาโดเลซัปโปโรมาเป็นกำลังสำคัญให้กับทัพช้างศึกอีกด้วยในครั้งนี้แหละครับและในขณะที่ล่าสุดเลยครับก่อนที่จะเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมครับทางด้านโจเช็คก็ได้ออกมาเปิดใจเลยครับว่าหลังจากที่เจ็บมานานครับตอนนี้สภาพร่างกายของผมก็ฟิตสมบูรณ์เลยครับสำหรับทีมชาติไทยนั้นครับตัวของผมนั้นครับก็พร้อมที่จะลงเล่นเสมอและแน่นอนเลยครับว่ายิ่งรายการนี้ครับเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกผมเองครับยังมีความกระหายมากกว่าเดิมที่จะช่วยทีมครับให้ได้รับชัยชนะหลังผ่านเข้ารอบต่อไปเลยครับและทั้งสองเกมครับก็ไม่ใช่เกมที่ง่ายเลยครับเพราะจีนนั้นครับเขามีแรงกิ้งที่ดีกว่าส่วนทางด้านสิงคโปร์ครับแม้จะเป็นทีมในภูมิภาคเดียวกันแต่ทุกครั้งที่เราไปเยือนครับพวกเขาไม่มีเกมไหนที่ง่ายซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดครับคือเราครับต้องพยายามทำให้เต็มที่เพื่อที่จะเก็บหกคะแนนเต็มจากสองนัดแรกให้ได้เลยครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดครับก็คือเรื่องของสมาธิครับเราต้องโฟกัสทุกวินาทีตั้งแต่การซ้อมรวมถึงในเวลาการแข่งขันและต้องพยายามเลยครับที่จะช่วยเหลือกันทั้งเกมรุกและเกมรับและอีกสิ่งครับที่ขาดไม่ได้เลยครับก็คือแฟนบอลเลยครับก็หวังว่าทุกคนนั้นครับจะมากันเต็มสนามราชมังกีฬาสถานครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราครับเริ่มต้นด้วยการคว้าชัยชนะและได้สามคะแนนกลับไปเลยครับ และซึ่งในทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านโปรแกรมของทีมชาติไทยครับในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก โซนเอเชียรอบคัดเลือกรอบที่สอง กลุ่ม สี่ ครับ matchday ครับที่หนึ่งและ matchday ที่สองครับก็คือวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ครับที่จะคิกออฟเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับณสนามพระราชมังกีฬาสถานครับทีมชาติไทยครับก็จะพบกับทีมชาติจีนและในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนครับคิกออฟเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงครับก็จะออกไปเยือนณสนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ที่ทีมสิงคโปร์นั้นครับจะเปิดบ้านพบกับทีมชาติไทยนั่นเองนะครับ และส่วนที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับขอปิดท้ายกันที่ทีมชาติไทยอีกครั้งครับเมื่อล่าสุดครับเตรียมที่จะเรียกตัวทางด้านเจ้าหนึ่งชนรงค์พรหมศรีแก้วครับเข้ามาเสียบแทนที่ของทางด้านรุ่งรัฐภูมิจันทึกครับที่ได้รับอาการบาดเจ็บชุดลุยคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก เลยครับหลังจากที่ได้จบเกมในรีโวทลีกไปครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับโดยทางฝั่งของทางด้านรุ่งรัฐนั้นครับปีกของแบงคอกที่มีชื่ออยู่ในขุมกำลัง ยี่สิบหก แข้งของทัพช้างศึกโชคร้ายครับได้รับอาการบาดเจ็บและจะหายไม่ทันครับในการช่วยทีมลุยฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่สองที่จะมีกำหนดการรายงานตัวครับในวันนี้เลยครับโดยล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านทีมชาติไทยนั้นครับก็เตรียมที่จะเรียกตัวของทางด้านชนรงค์พรหมศรีแก้วครับแข้งของชลบุรี เอฟซีที่เพิ่งยิงประตูชัยครับพาทีมบุกชนะราชบุรี เอฟซีไปสองประตูต่อหนึ่งเข้ามาแทนที่ของทางด้านรุ่งรัฐภูมิจันทึกที่ต้องถอนตัวออกไปเพราะอาการบาดเจ็บนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ